สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เฮ้ยทำไมพี่เสียงเสียงห้าวจังเลยเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีก็ได้
ผู้หญิงเสียงห้าวน่ารักนะ
ไม่ห้าวห้าวยังไง
ตา ตาก็คมด้วยตาก็คมด้วยโอ้โหตาโคตรสวยเลย
คมยังไงตาไม่ลืมแล้วนะตา
<laughs> เฮ้ยสวยตาสวย พี่พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้ถ่ายค่ะ
สิบสิบเจ็ดอะเท่าเท่ากูอะ ใช่เหรอ
สิบเจ็ดจะสิบแปด
เฮ้ยเท่ากันเลยเป๊ะแหละเป๊ะเลยแล้วสิบเจ็ดจุดสิบแปดเหมือนกัน โอ้นึกว่ารุ่นพี่แหมตอนแรกเปิดมานึกว่าอยู่แบบปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ย
อืมว่าแก่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ก็แบบหน้าตาดูโตเฉยๆอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่อุตรดิตถ์ค่ะ
อ๋อผม ให้ทายหน้าอย่างผมอยู่จังหวัดอะไร
มันจะไปรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ลองทายดูไงลองทายดู
อยู่ ภาคไหนอะ
อยู่ภาคเหนือภาคเหนือ
แพร่น่านลำปางลำพูน
<laughs> โอ้โห มีตั้งเยอะแต่ก็ไม่พูดไม่พูดจังหวัดนั้นเลยโอ้โหพูดมาซะเยอะ
เชียงใหม่
โอ้โหจบละไม่ใช่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดนึง อีกนิดนึง
ที่ไหนอะ
โอ้โหจังหวัดกูมัน
เชียงราย
เออ โอ้โหนึกว่าจังหวัดเรามันไม่ดังหรือยังไงวะคนจำไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้ อืม
ภาคเหนือมันมีแค่จังหวัดเดียวมั้ง
<laughs> โอเคโอเค เนี่ยผมก็จะย้ายแล้วเนี่ย
แกไปไหนคะ
ย้ายไปอยู่ในใจพี่อะ โอ้โหจบเลยหน้าโคนนิ่ง <laughs> โอ้โหผมจะไม่ไปเล่นแล้วผมจะไม่ไปเล่นกับใครอีก
อ้าวไหนบอกว่าเท่ากันทำไมเรียกพี่อะ
เออว่ะ ติดเรียกพี่แล้วเรียกพี่ไปเลยงั้นนะ
ไม่ได้ไหมอะ
เอาเอาแล้วชื่ออะไรแล้วชื่ออะไร
ชื่อปิมค่ะ
ฮะอะไรนะ
ชื่อปิม
ที่รักอ๋อชื่อที่รักโอเค
ปริม
<laughs> อ๋อปิมปิมก็ปิมปิมก็ปิม
โอเคปิมก็ปิม
อ่าเฮ้ย
เฮ้ยทำไม ยาวๆสักที
อ้าว พี่ปิมไม่ถ่ายเฉียบเฉียบอะไรพี่ปิม
อะไรนะคะ
ไม่ถ่ายเฉียบเฉียบอะไร
คืออะไรอะ
<laughs> จบละไม่รู้จักพี่ปิมเหรอปิมคุ้งอ่ะ
เพื่อนชอบพูดนะแต่แบบอะไรของมึงวะอะไรเงี้ย
จบแล้วไม่รู้จักพิมพ์คุงเฉยเลย
เขา cast เกมหรือทำอะไร YouTube ใช่ไหม
ใช่เป็นเป็น YouTube เป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยอ่ามาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดี ให้เลือก
เพลงอะไรก็ได้
โอเค เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ปราดหนี ได้ได้ไหม ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กูหัวใจเราเอาไว้
ได้
วันพรุ่งนี้เธอมาหรือว่ายังไงเธอยังรัก แล้วยิ้มทำไม
อะไรขำทำไมล่ะ
ยิ้มทำไมอ่ะ
ยิ้มไม่ได้เหรอ
เขินอ่ะยิ้มทำไมโอ้
อ่ะ ยิ้มก็ผิด
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่เพียงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้บอกอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เพียงคนเดียวรักเธอ คนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปโอ้โหนี่อีกแล้วนี่อีกแล้ว นี่เลยค้างวะเนี่ย ค้างเฉยเลย เฮ้ย
อุ๊ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันค้างวะเนี่ย
เอาเหรอ
เอ้ยมันค้างนิดนึงอ่ะ
เน็ตอีกแล้วอ่ะเออ
เน็ตเน็ตเราเปล่าวะเน็ตเราเปล่า
Wanna die ทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่ทำไมน่ารักจังวะ เฮ้ย ทำไมน่ารักจังอ่ะ
ค้างเหรอ ค้างไอ้เหี้ยก็ค้าง
ไม่ค้างไม่ค้างเธอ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 
ไม่ค้างเหรอมาแล้วโอเค
ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้าง ภาพมันแปลกๆหน่อย
เรื่องว่ามันค้างอ่ะ
ๆเฮ้ยทำไมพี่น่ารักจังเลยเนี่ย
เหรอ
ทำไม
<laughs>
พี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายแหละ
ไม่เอาเลยชอบผู้ชาย
อ๋อ เราเราชอบผมป่ะเราชอบผมป่ะ
เออคิดว่าอีไม่เป็นทอมเหรอ ไม่ใช่ทอมแล้วว่าทรงผมนี้น่ารักออกหรือคนคิดว่าเป็นทอมไม่ใช่อะ
เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ก็แบบดูท่าทางเหมือนแบบเป็นเลสอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าเป็นเลส เอ้ยแต่พี่น่ารักพี่น่ารักมาก
ไม่
โอ้คนน่ารักเลยใช่
จริงเหรอ ขอบคุณครับ จริงปะเนี่ยอุ้ยหน้าอ้วนมากเลยอะทำไมหน้าอ้วนจังวะ
เอ้ยนี่แหละอ้วนๆแบบนี้แหละน่ารัก
ไม่ ไม่นะหน้าอ้วน มัน
อ้วนอ้วนๆอย่างนี้ สเปคชายไทย
อืมผู้ชายชอบผู้หญิงตัวผอมน่ะ
โอ้ใครใครพูดไม่ใช่ผมละคนหนึ่งไม่ใช่ผมละคนหนึ่ง
เล็ก ทำไมต้อสาวเก่งจังวะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์เปล่า
พี่พี่อายุเท่าไหร่แล้วน่ะ
หึ
อายุเท่าไหร่ละ
อ่าอายุ อยู่ปีสองแล้ว
โอ้โห
ให้ทายแล้วกัน
ยี่สิบเอ็ดอะ หรือว่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะจริงใช่ไหม
ยี่ยี่สิบ
เอ้ย
ยี่สิบเอ็ดแก่ไปปะ
<laughs> พี่ว่าผมอยู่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 ปออะไรอยู่ปออะไร
แต่ว่าแต่ว่าหน้าเราได้นะ หน้าเราทำไมมันแก่จังวะ
พี่ว่าผมอยู่ปออะไรพี่ว่าผมอยู่ปออะไร
น้องอยู่ปสอง
<laughs> อยู่ปอสองเฉย พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่น่าตัดผมสั้นเลยอ่ะโอ้ย
เอ้ยทรงไหนก็สวยทรงไหนก็สวย
อยากตัด เธอรู้สึกว่ากล้องกล้องกล้องพี่มันแหลกไหมอะเพราะว่าแบบ กล้องพี่มันแบบ ไม่ไหวแล้วอะ
ใช่แหลกมากตอนเนี้ยคือแบบตึ๊ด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 นี่เลย
เออ ทำไมอะเน็ตฟ้า
วิพี่ที่บ้านผมฟ้าร้องด้วยสงสัยฝนจะตก โหแหลกขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ
อืม
เออเจ็บเหรอวะ
โอ้ย
ชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อฝ้ายไหนอ่ะ
ฝ้าย
หยุดทำไมอ่ะ
ฝ้าย ใช่เหรอชื่อฝ้ายเหรอ
ได้
ฝ้ายเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากฉุดเวลาไว้ตรงนี้ฉุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบไฟ
อะไรเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอะไรหรอนี่
อะไรเหรอ
อยู่อยู่อยู่มอไหนนะอยู่มอไหน
มสี่มสาม
เฮ้ยใช่เหรอเนี่ย น่านึกว่ารุ่นเดียวกับเรา
คืออะไรแล้วอายุเท่าไหร่
ให้ทายหน้าอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่ดี ทายไม่ถูกวิดพื้นสิบที
สามสิบ อายุเท่าไหร่
ถ้าทายไม่ถูกอ่ะต้องเรียกเราว่าที่รักทีเดียวได้ปะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ่ะเรียกเลยเรียกที่รักเลยเรียกที่รักเลย
ไม่มันไม่ได้บอกนี่ว่าท้ายทายกี่ครั้ง้
โอ อ่ะให้ทายอีกสามอ่ะผิดละผิดละ
ยี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
โอ้โหยี่สิบสอง บ้าปะเนี่ย
สิบเก้า
โอ้ผิดแล้วอ่ะผิดแล้วอ่ะเธอผิดหมดเลยเธอต้องเรียกเราที่รักละ
สิบแปดสิบแปดแน่เลยเขารู้
โอ้ ผิดเลยผิดอีกแล้วโอ้โหเธอต้องเรียกเราที่รักแล้วแหละจริงๆเธอหมดโอกาสแล้วอะ
โอ้แล้ว เฉลยมาก่อน
ชื่ออ่าสิบเจ็ด
เจ็ดก็
เดี๋ยวให้ดูดิสมุดประวัติเนี่ยยังทับยังงานยังค้างอยู่เลยเนี่ย เออ
เอา แล้วโรงเรียนยังไม่ปิดอีกเหรอ
ปิดแล้วแต่ยังให้ทำงานอีกแม่มันต้องแจกหมัดสักหน่อยละ
แง่หรือเปล่า แก่หรือเปล่าสิบศูนย์
ไม่ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้โอ้โหระดับนี้ไม่ต้องแก้หรอก แหม
ระดับนี้แหละติดแน่
ตกชั้นเลยซ้ำชั้นเลยไม่ต้องแก้
แล้วแล้วเรียนที่ไหน
เรียนแม่สายครับ เชียงรายเชียงรายเชียงราย
อยู่จังหวัดอะไร
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องดิต้องเรียกที่รักก่อนแหมเปลี่ยนเรื่องอะเธอเปลี่ยนเรื่องเก่งอ่ะเธออย่าเปลี่ยนเรื่องเก่งดิเธอแพ้เธอทายผิดอ่ะเธอต้องเรียกเราที่รักก่อน
จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอะไร
<laughs> เธออะไปละเธอไม่ไม่ดุเลย
เลยอะเมื่อกี้อะไม่มีสัจจะในหมู่โจร
โอ้โหเธอ เธอแหละ <laughs> เธอแหละ
เนี่ย
ดีครับ
น่ารักจัง
<laughs> เฮ้ยเธอเธอน่ารักเธอก็น่ารัก
ขอไลน์หน่อยได้ไหม
ขอไลค์เหรอไม่อยากให้ไลค์อ่ะอยากให้ love
ดีดกีตาร์ให้ฟังหน่อยดิ
มาจัดไป คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้โดนใจ หรือเธอมีวิชา แค่เธอสะกดใจ ห้ามมองใครรักใครลงแต่เธอคนเดียว เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดูโดนด่าโดนว่าหรือเปล่า พี่จะลองจอดหนูเบาๆแหมยิ้มไม่ไหวแล้วนะยิ้มไม่ไหวแล้วนะ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
สิบแปดครับ
อุ้ย ชอบรุ่นพี่พอดีเลยผมสิบเจ็ดห่างกันปีหนึ่ง <laughs>
จริงเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะหน้าผมดูแก่ใช่ไหม
ใช่ดูเหมือนอายุเยอะกว่าเราอะ
อืมคนคนก็ชอบพูดงี้แหละอืม
ถูกปะเนี่ย
แล้ว ที่บ้านที่บ้านมีพัดลมไหมครับ
มีครับ
อ๋อนึกว่าไม่มีถ้าไม่มีจะเป็นให้ไม่ใช่เป็นพัดลมแล้วเป็นแฟน <laughs>
อยากเก่งนะเราอ่ะ
เอ้ยว่าไป เนี่ยผมจะสอบแล้วเนี่ยอ่านหนังสือไม่จำเลย แต่เห็นหน้าพี่ครั้งเดียวจำไม่เคยลืม <laughs> เหมือนพี่ชอบเลยนะชอบมุกเลย
โอ้เขินนะ
อุ้ยพี่ได้ยินเสียงฟ้าร้องปะ
ไม่ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ยิน
โหคนดังเลยเนี่ยพี่ผมอยู่เชียงรายเนี่ยพี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้เพชรบูรณ์นี่อยู่แถวไหนอ๋อ
อืม
อยู่แถวในใจผมหรือเปล่า
เขินจริงๆอะเนี่ย
โอ้ย พี่ชื่อชมพู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ ชื่อชมพู่มันเรียกยากอะเรียกที่รักแทนได้ปะ <laughs> ผมผมเล่นมุกกับพี่ที่ ผมชอบดีแบบพี่แบบเออ
เอ้ยเขินจริงนะ
พี่เขินน่ารักดีอะเออ
เขินจริง
เว้ยเขินจริงแบบนี้ ผมชื่อเอกครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องปะ
ดังมากเลย
พี่ แม่แม่เตือนแล้วเนี่ยเอกปิดโทรศัพท์ได้แล้ว ก่อนก่อนไปก่อนไปขอเฟซหน่อยก่อนไปขอเฟซ
เออ ตามชื่ออันนี้เลย
เอ้ยมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นเต็มอะเห็นแค่ชมเอง
ก็ชมพู่ภาษาอังกฤษ
อ่าโอเค
รีบแอดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ของผมไปด้วยเอ้ยไม่ให้ดีกว่าเดี๋ยว <laughs> โอเคได้ได้ให้ก็ได้โอ้โหทำหน้าซะ ผมผมแพ้เลย
เลย
ทำหน้าซะแพ้เลย อ่า
แอดมา
แอดมา โอเคงั้นผมไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับโอ้โหฝนตกไปแล้วบ๊ายบาย